สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรีนะคะจัดพิธีทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดจันทบุรีค่ะเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสครบรอบการดำเนินงานโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินปีที่สิบค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันนี้ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองจันทบุรีศาลากระต่ายสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดจันทบุรีจัดพิธีทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดจันทบุรีโดยมีพระปลัดนิวัฒน์พละธรรมโมเจ้าอาวาสวัดคมบางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสถวายพระราชสักการะหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการกลุ่มพลังมวลชนพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาจากนั้นนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานกล่าวเปิดงานซึ่งในปีนี้จังหวัดจันทบุรีมีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าหมู่บ้านแยกเป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเก้าหมู่บ้านหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินยี่สิบหมู่บ้านโดยมียอดเงินบริจาคทั้งในส่วนกองผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดและจากทุกกองทุนรวมเป็นเงิน เจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยสิบ บาทสำหรับการจัดงานโครงการกิจกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดดำเนินการโดยคณะกรรมการเครือข่ายประสานงานหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินภาคประชาชนระดับจังหวัดเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสครบรอบการดำเนินงานโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินปีที่สิบและเพื่อจัดหาทุนสนับสนุนการขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดินในจังหวัดจันทบุรีรวมทั้งเป็นการให้ทุกภาคส่วนในจังหวัดจันทบุรีได้มีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะการทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดหารายได้สมทบกองทุนแม่ของแต่ละหมู่บ้านในการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนต่อไป